สวัสดีครับ วันนี้ bikecenter พระราม 2 by กอล์ฟครับ ผมกอล์ฟครับ ร้านเรานะครับ เป็นศูนย์ Java ตั้งอยู่บนถนนพระราม 2ครับ ครับ ทีนี้เรามาชมสินค้าภายในร้านกันนะครับ ร้านเรามีสินค้าหลายแบรนด์หลายแบบ ไว้ให้ลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ครับ ของเราเป็นศูนย์ Java ครบวงจรครับ รับ maintenance รถทุกแบบทุกยี่ห้อ ไม่จำกัดแบรนด์ครับ โดยช่างผู้ชำนาญการทั้งในสนามแข่งและนอกสนามแข่ง หลักๆ ก็โดยตัวผมเอง แต่สำหรับรถ Java ที่มีปัญหาเข้ามาเรื่องเคลมอะไหล่ เราจะมีอะไหล่คอย spare ไว้ให้ ในขณะที่ไว้รอบริษัทเคลมอะไหล่มาให้ โดยลูกค้าไม่ต้องทิ้งรถ ลูกค้าจะได้ขี่รถอย่างต่อเนื่องครับ ครับ ท้ายสุดนี้ทางทีมงานของเรา bikecenter พระราม 2 by Golf ก็ขอฝากร้านของเราไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ไว้ให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อจักรยานนะครับ ครับขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เย้ ดีนะ